เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋รีวิวนะครับทุกคนวันนี้เราก็ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปพันทิพย์ประตูน้ำนะครับทุกคนเราจะเอาหลิกไปส่งให้ลูกค้านะครับผม ใครที่หลงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
แล้วเสือรถติดเลย
อืม
อืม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 
ดูมันโฉบมา การที่เราจะออกซ้ายหรือออกขวาเราต้องหยุดชะงักนิดนึงนะครับไม่ใช่อยู่ดีก็โผล่พรวดออกมาอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะครับทุกคนนะ
ขนาดมอไซค์เรายังเบื่อเลยเนาะ
เราต้องดูรถก่อนให้รถทางตรงเข้าไปก่อนนะครับ
อืม
แล้วเราค่อยออกมานะครับทุกคน
ตำรวจไฟแดงเหี้ยนะโอ้โหแม่ง
แบบนี้อันตรายมากครับ
ขายลูกชิ้นเสร็จแม่งมารอไฟแดง200วิอ่ะ
อืม
บ่นกับว่าต่อยมาว่าต่อยผ่าไฟแดงนะ
อืม อะไรวะ ชนเหรอ คือมันมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลยครับทุกคนแยกนี้เป็นแยกแบบวัดใจมากเลยนะครับ คือรถจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแยกประชาสงเคราะห์ทุกคน พวกงงเว้ยมันแบกอะไรมาวะ ฮะ พวกไม่งงเว้ยมันคืออะไรวะ พวกมองกันใหญ่เลยทุกคนเขาคิดว่าเฮ้ยมันแบกอะไรกันมาวะเนี่ยที่จริงมันเป็นหลิกนะครับทุกคนเอาไว้ใส่การ์ดจอไว้ขุด เหรียญ Ethereum นะครับ เป็นเหรียญ ETH นั่นเอง ก็เป็นเหรียญอันดับ2ที่รองจาก Bitcoin นะฮะทุกคนแล้วก็อยู่หนุนราชปรารภแล้ว เราต้องค่อยๆไปนะเพราะว่าไอ้หลิกนี่มันใหญ่มากทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึงพันทิพย์ประตูน้ำแล้วนะครับทุกคน ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบเรียวๆเหมือนนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋รีวิวด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีจ้ะ